ใครที่อยากให้เส้นผมดูนุ่มเงา ต้องดูคลิปนี้เลยนะ วันนี้จะใช้เป็นทรีทเมนต์ REEWA บำรุงเส้นผมให้ลูกค้านะครับ เป็นทรีทเมนต์เคราตินเคลือบเงาเส้นผม แก้ปัญหาผมแห้งเสียจากการทำสีซ้ำซ้อน เนื้อครีมของเขามีความเข้มข้นมากนะครับ ใครที่มีปัญหาผมแห้งเสียจากการทำสีเคมีบ่อยๆ ต้องลองใช้นะ จะบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยครับ เคสนี้จะใช้หมักให้ลูกค้า ห้าถึงสิบ นาที หรือถ้าใครมีเวลามากกว่านั้นก็ใช้เป็นอบไอน้ำได้นะครับ สัมผัสแรกที่ได้จะเห็นว่าผมมีความนุ่ม ปลายมีความเรียงเส้นและเงามากๆ ค่อยๆวอร์มเส้นผมตีเรื่อยๆนะครับ ได้ความร้อนจากมือแล้วด้วยยิ่งทำให้ผมเงามากๆ หลังจากเสร็จงานจะเห็นว่าปลายผมมีความหวีง่ายขึ้น จากที่ปลายจับกันเป็นก้อนจากการทำสีและเคมีทำให้ลดการฉีกขาดของเส้นผมได้สาวๆที่รักเส้นผมและชอบการทำสีบ่อยๆ ควรมีติดบ้านไว้เลยนะ เสร็จงานจะเห็นว่าผมลูกค้าเงามากๆ ปลายนุ่มลื่นน่าสัมผัส สุขภาพผมดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ นอกจากจะให้ความนุ่มลื่นแล้วเนี่ย จะบอกว่าเงาตาแตกมากๆครับทรีทเมนต์เคลือบผมเงาของ REEWA เขาจะมีหน้าที่ปิดเกล็ดเส้นผมได้ดีมากๆ สาวๆคนไหนที่มีผมปลายแห้งเสียโดนน้ำจับเป็นก้อนหวีไม่ออกนะครับ ต้องลองใช้กันดูนะ และจะบอกว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมที่แห้งเสียกลับมาสวยอีกครั้ง